นะคะค่ำคืนนี้ครูจะพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตนะคะผู้ที่อธิษฐานต้องมีชีวิตอธิษฐานที่สอดคล้องนะคะค่ะเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่เราได้รับกำลังเมื่อเราเข้ามานมัสการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจิมพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะพระองค์เจ้าค่ะให้สิ่งที่เราพูดออกไปพระองค์เจ้าค่ะได้รับพระพรพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะนะคะในค่ำคืนนี้หัวข้อคืออธิษฐานสอดคล้องกับชีวิตนะคะนะมีมีผู้กล่าวว่านะคะการรับใช้นะคะเป็นสิทธิพิเศษนะคะมีสิทธิพิเศษยังไงนะคะคำว่าสิทธิพิเศษนะคะถ้าหากว่าเราเปิดในพจนานุกรมนะคะเราก็จะได้นะคะในพจนานุกรมบอกว่าอำนาจหรือประโยชน์ที่เหนือไปจากปกติธรรมดาโอ้นะคะสิทธิพิเศษของงานรับใช้คืออะไรนะคะพี่น้องคะเราจะได้ยินคำว่าสิทธิพิเศษจนชินเลยนะคะคำว่าสิทธิพิเศษเนี่ยมีใช้กันทุกนะคะทุกเราเรียกว่าทุกองค์กรก็ว่าได้นะคะแล้วก็ความหมายในในในความคิดในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยไม่ทราบว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะมีมากมายเลยนะคะแล้วก็แต่ละแห่งก็มีกติกานะคะมีกฎหมายนะคะกฎบัญญัติต่างๆแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างตอนเด็กๆเนี่ยนะคะตอนเด็กๆเนี่ยใส่ชุดนักเรียนสมัยก่อนนะคะเวลาครูจะเดินทางไปไหนเนี่ยนะคะที่บ้านครูก็บอกว่าไปใส่ชุดนักเรียนมา <laughs> เวลาไปโน่นไปนี่เนี่ยจริงๆแล้วครูก็อยากใส่ชุดสวยๆนะคะแต่ครูก็ถูกสั่งให้ใส่ชุดนักเรียนเวลาขึ้นรถไฟ แม่จริงๆนะมันเป็นวันหยุดนะมันเป็นวันเสาร์นะ แต่ถูกสั่งให้ใส่ชุดนักเรียนขึ้นรถไฟ นะคะ อ่าตอนที่ครูตัวเล็กๆอ่ะ นะคะ ทำไมอ่ะเพราะเหตุว่าใส่ชุดนักเรียนขึ้นรถไฟ นะได้ ได้ลดราคา นะคะไม่ทราบว่าในยุคนี้ ก็ยังมีอยู่ไหม <laughs> นะคะเราก็อยากแต่งสวยนะไปไหนก็โดนใส่ชุดนักเรียน <laughs> นะคะ แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ครูก็ยังมีบัตรพิเศษ <laughs> วันนี้ลืมเอามาโชว์นะคะ <laughs> และเดี๋ยวนี้นะแบบครูก็ไม่ต้องถูกเตือนเลยนะคะเวลาขึ้นขึ้นรถรถปรับอากาศนะคะเวลาขึ้น รถไฟฟ้าครูก็มีบัตรพิเศษ <laughs> เป็นสิทธิพิเศษนะคะของ อ่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้มานานหลายปี <laughs> หลายสิบปีนะคะ ก็ได้บัตรลดราคา นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ไปครูก็จะใช้เป็นประจำเลยนะคะ นะคะนี่เราเรียกว่าสิทธิพิเศษจริงๆนะคะในความหมายของคริสเตียนล่ะคะ นะคะ ในความหมายของคริสเตียนในความหมายของผู้เชื่อ มีคำนี้ด้วยนะคะมีคำว่าสิทธิพิเศษด้วยนะคะ แต่อาจจะต่างกันนะคะสิทธิพิเศษของผู้เชื่อ แปลว่าอะไร นะคะสิทธิพิเศษของผู้เชื่อคือผู้ที่เชื่อ พระเยซูคริสต์มีสิทธิพิเศษเป็นลูกของ พระเจ้า นะคะ แล้วในการที่เป็นบุตรของพระเจ้านี่แหละเรามีสิทธิพิเศษในการเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ และเรามีสิทธิพิเศษในการรับแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก อันนี้นะคะเป็นบัตรพิเศษที่ เป็นรูปกุญแจ พิเศษนะคะแต่เราจะได้รับ เป็นเฉพาะคนจริงๆนะคะ นะคะแล้วลักษณะชีวิตของผู้ที่รับมรดก ผู้ที่มีสิทธิพิเศษ ของแผ่นดินสวรรค์เป็นยังไง นะคะอาจจะแตกต่างนะคะกับคนในโลกนี้ นะคะ นะคะ ไม่ทราบทางบ้านได้เห็นสไลด์ไหมคะ นะคะครูก็อยากเห็นนะคะ <laughs> ทางคริสต์นะคะทางหน้าจอครูครูก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบฝ่ายเทคนิคสามารถทำหน้าจอของครูเนี่ยนะคะให้ครูได้เห็นนะคะ นะคะ โอเคนะคะครูจะไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะพี่น้องนะคะ คนที่มีลักษณะ นะคะคนที่มีลักษณะพิเศษ ของ เอ่อแผ่นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์นะคะเป็นยังไง นะคะ นะคะ ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ต้องถือบัตร กดที่ประตูรถไฟฟ้าแล้วนะคะ แต่มี ลักษณะและบุคลิก พิเศษนะคะ โอเคค่ะพี่น้องนะคะก่อนอื่นนะคะครูไม่อยาก พลาดพระคำของพระเจ้า ในเช้าในค่ำคืนนี้ก่อน นะคะ ในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่สองนะคะ จงขมักเขม้นในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังอยู่ในการนั้นด้วยขอบพระคุณและอธิษฐานเผื่อเราด้วยเพื่อพระเจ้าจะได้ทรงโปรดเปิดประตูไว้ให้เราสำหรับพระวจนะนั้นให้เรากล่าวความลึกลับของพระคริสต์ที่ข้าพเจ้าถูกจำจองอยู่ ก็เพราะเหตุนี้เพื่อข้าพเจ้าจะได้กล่าวชี้แจงข้อความตามสมควรที่ข้าพเจ้าควรจะกล่าวนั้น จงปฏิบัติกับคนภายนอกด้วยใจด้วยใช้สติปัญญาจงฉวยโอกาส จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยรส ให้ ปรุงด้วยเกลือ ให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรตอบทุกคนนะคะ ทีนี้งานรับใช้มีสิทธิพิเศษอย่างที่ครูพูดนะคะ นะคะทีนี้สิทธิพิเศษของผู้ที่เชื่อครูก็ได้พูดไปแล้วนะคะแต่ นะคะ ลักษณะชีวิตนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้บัตร นะคะการรับใช้พระเจ้าต้องอุทิศตัวนะคะ เราไม่สามารถที่จะใส่ชุดนั่นแล้วก็ได้ข้อยกเว้นนี่ เราไม่สามารถอ้าวควักบัตรขึ้นมาปึ๊บ <laughs> แล้วก็ได้สิทธิพิเศษยกเว้นนั่นยกเว้นนี่ แต่นะคะสิทธิพิเศษในการรับใช้คือต้องอุทิศตัวกลับกันเลยนะคะ นะคะต้องอุทิศตัว อุทิศตัวแปลว่าอะไรนะคะอุทิศตัวคือการเสียสละผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะอาจจะเป็นทรัพยากรหรืออาจจะเป็นเวลา นะคะ นะคะนี่ สิทธิพิเศษ <laughs> ในการ เสียสละ <laughs> ผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะโอเคค่ะเรามาดูต่อไปนะคะนะคะการการอุทิศตัวนะคะในการอธิษฐานนะคะการอุทิศตัวในการอธิษฐานสอดคล้องกับการปฏิบัติตัวนะคะเป็นยังไงฮะเราต้องชนะปัญหาชนะอุปสรรคในชีวิตของเรานะคะครูครูทราบว่านะคะคุณไปรนะคะคุณรัตดานะคะที่มานำนมัสการนะคะให้เราได้รับพระพรบ้านอยู่ไกลมากไกลมากเลยนะคะนะคะกี่กิโลคะเจ็ดสิบกิโลนะคะเจ็ดสิบกิโลนี่เที่ยวเดียวใช่ไหมไปกลับหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะนี่เป็นตัวอย่างเลยนะคะหนึ่งต้องต้องจัดเวลาต้องทิ้งทิ้งงานที่บ้านมานะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่าน้ำมัน <laughs> จ่ายค่าทางด่วนถูกไหมฮะมันต้องมีการจ่ายค่านะคะแล้วทราบว่าคุณไปนี่ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวเวลากลับเนี่ยกลางคืนนะคะขับรถด้วยตาที่ไม่ดีเนี่ยอันตรายมากแต่นี่คือตัวอย่างของการอุทิศตัวนะคะและตะกี้ก่อนที่ขึ้นมานี่ครูก็ได้คุยกับผู้ที่นำนมัสการถึงชีวิตการอธิษฐานของเขาเขาก็บอกว่าเวลาเขาเวลาคุณรัตดาเนี่ยเข้าไปในสวนคุณรัตดาใช้เวลาอธิษฐานในสวนนะคะเป็นชั่วโมงนะคะพี่น้องคะนี่คือตัวอย่างของการอธิษตัวอุทิศตัวในการอธิษฐานที่สอดคล้องกับการปฏิบัติตัวการใช้ชีวิตนะคะไม่ต้องอื่นไกลครูก็เอาตัวอย่างของคนที่เนี่ยนั่งคุยกันแป๊บเดียวครูก็สัมภาษณ์นะคะมันมีการจ่ายราคานะคะมันมีการจ่ายราคานะคะแล้วพี่น้องดูต่อนะคะนะคะในพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปนะคะนะคะมีการเรื่องของการปฏิบัติตัวกับคนภายนอกด้วยนะคะในยากอบบทที่สองข้อที่แปดนะคะมีพระคำขึ้นไหมคะมีสไลด์ไหมคะนะคะในยากอบบทที่สองข้อที่แปดนะคะได้ได้บอกกับเราว่าเดี๋ยวครูกลับไปอ่านให้ฟังดีไหมคะโอเคนะคะ <coughs> โอเคค่ะ ถ้าท่านทั้งหลาย กระทำให้สำเร็จตามพระราชบัญญัติแห่งพระมหากษัตริย์ตามพระคัมภีร์ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วท่านทั้งหลายก็ประพฤติ ดีอยู่นะคะยากอบบทที่สองข้อที่แปดนะคะในในฉบับของคิงเจมส์นะคะ บอกว่าถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ก็เราก็ถูกเรียกว่า ประพฤติดีนะคะพี่น้องคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เรากำลังมาพูดถึงเรื่องชีวิตอธิษฐานต้องสอดคล้องนะคะการอธิษฐานนี้ต้องสอดคล้องกับชีวิตของเรานะคะกับชีวิตที่เราเป็นอยู่ นะคะ เอาละเราไปต่อนะคะพี่น้อง นะคะ แล้วในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สี่ นะคะ พี่น้องดูสไลด์นะคะเราดูสไลด์ด้วยกัน สไลด์ต่อไปนะคะ ใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะ นะคะจงให้คำสนทนาเปี่ยมด้วยพระคุณปรุงด้วยเกลือให้มีรสนะคะ นี่คือโคโลสีบทที่สี่นะคะข้อที่สี่ถึงที่หกนะคะที่ครูได้อ่านตั้งแต่ต้นนะคะนะคะ นะคะแล้วก็ในฟิลิปปีบทที่ สองที่ครูได้อ่านไปนะคะ พระเจ้าบอกว่าให้เราช่วยโอกาสนะคะให้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ยังไงนะคะ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น คำพูดนะคะคำพูด นะคะ เวลาเราคุยนะคะ เวลาเราคุย คนที่เราคุยด้วยเขาจะสัมผัส นะคะถึงความรักความเมตตาความปราณีนะคะ คำสนทนาของเรานะคะ เป็นเหมือนการเยียวยาเขานะคะ ในพระวจนะโคโลสีบทที่สี่นะคะก็บอกว่าแล้วก็ปรุง ด้วยเกลือให้มีรส นะคะ พี่น้องทราบไหมคะว่าอาหารนะคะไม่ว่าอาหารชาติไหนๆนะคะขาดเกลือแล้วไม่อร่อยเลย ใช่ไหมคะ ครูจำได้นะคะเมื่อตอนที่สมัยครูเด็กๆนะคะครูเวลาปิดเทอมครูก็จะมักจะไปอยู่กับบ้านย่านะคะบ้านบ้านคุณย่าเนี่ยบ้านย่าครูเนี่ยอยู่อยู่อยู่ใกล้ ปาก อยู่เขาเรียกว่า ตรงนั้นเป็นปากพูนนะคะก็จะมีกุ้งปูปลาหอย ปูเนี่ยนะคะ ดักได้ทุกวันเลยนะคะและเวลาคุณย่าทำอาหารเนี่ย ครูสังเกตดูนะ คุณย่าใส่แต่เกลือ แต่มันอร่อยอ่ะ ไม่เห็นต้องใส่ผงชูรสเหมือนเหมือนยุคนี้เลยอ่ะ นะคะ ไม่เห็นต้องใช้สารพัดเลยคุณย่าไม่มีอ่ะเอ่ออะไรอ่ะซอสปรุงรสนะคะ ไม่มีอ่าซอสหอยนางรม <laughs> ไม่มีผงนัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย นะคะ <laughs> เห็นคุณย่าหยิบแต่เกลือเป็นเม็ดนะเป็นเม็ดด้วยนะใส่ลงไปในหม้อ นะคะแต่มันอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ นะคะ ขนาดเวลาเราหุงข้าวต้มเฉยๆนะ พี่น้องลองใส่เกลือ สักนิดหนึ่งลงไปในข้าวต้มนะในขณะที่กำลังคน ใช้ทัพพีคนและมันกำลังเดือดเดือดเนี่ย พี่น้องลองตักมากินดูสิ แทบไม่ต้องกินกับข้าวเลยอ่ะ <laughs> นะ ข้าวต้มเฉยๆนะแค่หยอดเกลือนี่ก็ยังอร่อยนะคะจริงๆนะคะ นะคะเกลือเนี่ยทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้น นะคะและยังแถมเป็นการถนอมอาหารชั้นดีด้วย พี่น้องคะ นะคะนี่สิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตกับคนอื่น นะคะ พี่น้องเห็นไหมคะว่าการอธิษฐานที่คุณรัตดาบอกว่า เขาเวลาเขาอธิษฐานเขาต้องไปอธิษฐานเงียบๆนะคะในสวนบัว ในตรงนั้นตรงนี้นะคะพี่น้องหลายคนก็เช่นเดียวกันเวลาอธิษฐานเราอธิษฐานส่วนตัวใช่ไหมเราอธิษฐานคนเดียวใช่ไหมแต่ มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ ยิ่งอธิษฐานชีวิตของเราก็ยิ่งสอดคล้องกับคำอธิษฐานนั้น หลายคนถึงบอกว่า เราสามารถนะคะ รู้ได้ว่าใครอธิษฐาน คนนี้ เป็นคนอธิษฐานไหมหรือคนนี้เป็นยังไงนะคะเราสามารถดูได้จากการใช้ชีวิตของเขาด้วยนะคะ พี่น้องคะ เรามาดูต่อนะคะ นะคะให้เราใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าให้ความสำเร็จของตนเอง ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะคะ อย่าให้ความสำเร็จของตัวเองทำให้คนอื่นได้รับกระทบกระเทือนนะคะ นะคะ เพราะในที่สุดนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างจำเริญขึ้นและดีขึ้นในฝ่ายวิญญาณ และครูก็เชื่อว่านักอธิษฐานเนี่ย นะคะ จะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ไว แล้วก็เป็นคนที่ละเอียด ในการประพฤตินะคะ บางครั้งนะคะการฉวยโอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะเราอาจจะต้องถูกเรียกร้องมากมายนะคะ เรียกร้องเอาเวลา เรียกร้องเอาทรัพยากร นะคะในกระเป๋า ในบ้านของเราเสียด้วยซ้ำไปนะคะ แต่เชื่อว่า ยิ่งคุณเป็นนักอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ คุณยิ่งเต็มใจนะคะ นะคะนักอธิษฐานที่ อุทิศตัวในการอธิษฐานก็มักจะอุทิศตัวในเรื่องของเวลาและทรัพยากรด้วยนะคะ นะคะเราดูต่อไปนะคะ แล้วก็จงในในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบหกนะคะ นะคะ ขอใช้พระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้นะคะสนับสนุนนะคะ เธออ้าปากด้วยสติปัญญาและกฎเกณฑ์แห่งความกรุณาก็อยู่ที่ลิ้นของเธอ นะคะ ต่อไปนะคะในโยบบทที่หกข้อที่หก นะคะ จะรับประทานสิ่งที่จืดโดยไม่ใส่เกลือได้หรือ หรือไข่ขาวมีรสอะไรบ้าง นะคะ วันนี้ในค่ำคืนนี้ครูจะให้พระคำนะคะ พระคำ สนับสนุนพระคำ นะคะเพื่อที่ จะหนุนใจ นะคะตัวเองแล้วก็พี่น้องที่กำลังฟังอยู่นะคะว่า นะคะ ยิ่งอธิษฐานเท่าไหร่นะคะชีวิตก็จะยิ่งสอดคล้องกับพระคำและเรา ทำอะไรได้นะคะในการอุทิศตัวได้ง่ายนะคะ มีคำกล่าวที่พูดกันแล้วก็เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ คำกล่าวที่ว่าอธิษฐานน้อยเหนื่อยมาก อธิษฐานมาก เหนื่อยน้อย นะคะ พี่น้องจะได้ยินคำนี้ นะคะ <laughs> นะคะวันนี้ครูขอเพิ่มนะคะ ยิ่งอธิษฐานมากชีวิตยิ่งสอดคล้องกับพระคำมากขึ้น นะคะค่ำคืนนี้นะคะก็ เราจะ ใช้เวลาในการอธิษฐานกันนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่จะมี ส่วนในการ บำรุงเลี้ยงชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา เราขอบคุณพระเจ้า นะคะสำหรับพระคำค่ำคืนนี้นะคะ ที่จะมีฤทธิ์มีเดชนะคะ ที่จะให้พี่น้องเป็นนักอธิษฐานนะคะ เพราะว่าเมื่อยิ่งอธิษฐานมากชีวิตยิ่งสอดคล้องกับพระคำมากยิ่งขึ้น ขอบคุณพระเจ้าค่ะค่ะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าที่ เราไม่ต้องพูดอะไรมากพระองค์เจ้าค่ะพระคำของพระเจ้ามีฤทธิเดชมีพลังยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและก็สามารถที่จะ พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าค่ะให้เกิดการ พระองค์เจ้าค่ะ ทำให้ชีวิตของเรานั้นพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าค่ะสำแดงพระวจนะของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะ